ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า วิญญาณที่ไม่ไปไหน คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องของดวงวิญญาณที่จากไปอย่างไม่สงบ และยังวนเวียนอยู่ในที่ที่พวกเขาสิ้นลมหายใจ เพราะยังมีบางอย่างที่ยังค้างคา นี่คือเรื่องของวิญญาณที่ไม่ไปไหน หลายปีก่อน บริเวณชานเมือง มีอพาร์ตเมนต์เก่าๆตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่ ใครที่ผ่านไปแถวนั้นตอนกลางคืน มักจะมองขึ้นไปที่ชั้น 4 ห้องริมสุด เพราะพวกเขาจะเห็นแสงไฟที่เปิดเอง แม้ห้องนั้นจะถูกปิดตายมานานหลายปี เรื่องเริ่มต้นจากหญิงสาวชื่อแอน เธอเช่าห้องนั้นเพียงไม่กี่เดือน ก่อนถูกพบว่าเสียชีวิตภายในห้อง ข่าวเล่าลือว่ามันคือการฆ่าตัวตาย แต่ไม่มีใครรู้เหตุผล เจ้าของตึกจึงปิดห้องไม่ให้ใครเข้าอีก เวลาผ่านไป ห้องอื่นๆก็ทยอยมีคนย้ายออก แต่ชาวบ้านยังเล่ากันว่า บางคืนจะเห็นเงาผู้หญิงยืนมองออกมาจากหน้าต่าง ผมยาว ปิดหน้า มือวางอยู่บนกระจก ราวกับกำลังรอใครบางคน คืนหนึ่ง ก้อง พนักงานบริษัทที่เพิ่งย้ายมาเช่าอพาร์ตเมนต์ได้ห้องอยู่ติดกับห้องปิดตายนั้น วันแรกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องข้างๆ เสียงลากเก้าอี้ เสียงคนเดิน ทั้งที่รู้ว่าห้องนั้นไม่มีใครอยู่ เขาพยายามไม่สนใจ แต่ทุกคืนเสียงก็ยังดัง บางครั้งเหมือนมีคนเคาะผนังตรงหัวเตียง ก๊อก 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 ก้องเริ่มนอนไม่หลับ คืนที่3เขาตัดสินใจเอาหูแนบผนัง และได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆ อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ ก้องเริ่มค้นหาข้อมูลห้องนั้น และพบข่าวเก่าเกี่ยวกับการตายของแอน ภาพถ่ายเธอยังยิ้มสดใส แต่ในข่าวระบุว่าเป็นการฆ่าตัวตายจากความเครียด เขาอดคิดไม่ได้ว่าเสียงกระซิบที่ได้ยินอาจเป็นเสียงของแอน คืนนั้นก้องกลับดึก ขณะเดินผ่านหน้าห้องต้องห้าม เขารู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ด้านใน เงามัวมัวปรากฏตรงบานกระจกฝ้า ผู้หญิงผมยาว ยืนก้มหน้า มือเคาะกระจกเบาๆ ก๊อก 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 หัวใจก้องเต้นแรง เขารีบกลับเข้าห้อง แต่ไม่นานนัก ไฟในห้องเขาก็กระพริบติดติดดับ และตรงมุมห้องมีเงาผู้หญิงยืนซ้อนกับเงาของเขาเอง คืนสุดท้ายก้องฝันว่ามีคนเรียกชื่อเขา เมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาพบว่าประตูห้องเปิดออกเอง และจากทางเดินมีร่างผู้หญิงค่อยๆเดินเข้ามา ผมยาวรุงรัง ปิดใบหน้าซีดเพือด เลือดไหลจากข้อมือ หยดลงบนพื้นทีละหยด เธอเดินช้าๆ มายืนข้างเตียง และกระซิบเสียงเย็นเยือกว่า ช่วยอยู่เป็นเพื่อนฉัน อย่าไปไหนเลย ก้องกรีดร้อง แต่ร่างกายกลับขยับไม่ได้ ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือใบหน้ายิ้มบิดเบี้ยวของเธอที่โน้มลงใกล้ๆ รุ่งเช้า เพื่อนข้างห้องพบว่าก้องเสียชีวิตอยู่บนเตียง ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวเหมือนถูกบีบคอ แต่ที่น่าขนลุกคือ มือของก้องกุมมืออีกข้างหนึ่งไว้แน่น ทั้งที่ในห้องไม่มีใครอยู่กับเขาเลย ตั้งแต่นั้นมา คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่า ห้องปิดตายนั้นไม่ได้มีวิญญาณเพียงดวงเดียวอีกต่อไป เพราะวิญญาณใหม่ได้ถูกทิ้งไว้ที่นั่นแล้ว นี่คือเรื่องของวิญญาณที่ไม่ไปไหน บางครั้งความตายไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นการวนเวียนเพื่อรอใครสักคนที่จะมาทดแทนความเหงา ความค้างคา และคืนนี้ ถ้าคุณอยู่ในห้องเช่าเก่าๆ ลองฟังให้ดี ว่าในความเงียบนั้น มีเสียงก๊อกก๊อกก๊อกแว่วมาไหม ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ